พอแล้ว พอ โอ้ยทำไมเมืองทำมาร้อนอย่างนี้ เพื่อนๆร้อนกันไหมครับโอ้ยร้อนร้อนร้อนถ้าร้อนเอาไปดูวิธีแก้ร้อนกันเลยครับแต่ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์ให้ผมด้วยครับถ้ากดแล้วเราก็ไปชมกันเลยครับไปเลยโอ้ยร้อนโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยเมืองไทยโคตรร้อนเลยโอ้ยร้อน ไปดูกันเลยครับไปเลยโอ้ยร้อน
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงการแสดงทั้งหมด ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นนะครับ
ร้อนแบบนี้ต้องวิธีนี้ สบายนี่ต้องวิธีนี้นะครับวงล้อมพัดลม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 มันเย็นนะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ลองมาทำตามได้เลยนะครับแต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเปลืองค่าไฟนั่นเองครับแต่เย็นนะครับเพื่อนเราไปทำดูกันเลยเราไปดูวิธีที่สองกันเลยครับไปเลยโอ้ยสบายฟินเวอร์โอ้ยสบาย สบาย เฮ้ยลืมไปค่าไฟวันก่อนยังไม่ได้จ่ายรีบปิดรีบปิดรีบปิด ไม่น่าปิดเลยแล้ว รอดิโอ้โห ร้อนแบบนี้ต้องวิธีนี้เลยครับแต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับถ้าแม่มาเจอเข้าโดนไม้เรียวนะครับจะไปวิธีอะไรก็ไปดูนะครับไปเลย นี่ต้องวิธีนี้เข้าไปอยู่ในตู้เย็นเลยเห็นก็ทำมาตั้งนานแล้วมาดูดิจะหายร้อนจริงๆหรือเปล่าก่อนอื่นต้องดูลาดราวก่อนแม่มาหรือยังทำไมมาซวยเลยเรา ชึบเฮ้ยแม่ไม่มาเสร็จแล้ว ไหนเราดูดิ เป็นไงครับทุกคนมันสุดยอดไปเลยครับ สบายฟินมาก โอ้ยอยากจะนอนอยู่ที่นี่จังเลย โอ้สบายสบาย เฮ้ยแม่มายัง แม่ยังไม่มาฟินต่อเลย โอ้ยฟินสบาย นอนเลยเหรอ <laughs> ทุกคนคิดเหมือนผมกันไหมครับว่าอากาศเมืองไทยเนี่ย ร้อนมากก็ต้องไม่พ้นวิธีนี้อยู่แล้วตากแอร์สิครับรออะไร ร้อน มันร้อนอย่างนี้ นี่เราได้ความเย็นมาอยู่ในมือแล้วเปิดก็เย็นไม่เปิดก็ร้อนอยู่อย่างนี้นะครับเปิดสิครับรออะไรร้อน โอ้ยฟินเย็นสบาย โอ้ยฟิน เฮ้ยเปิดแป๊บเดียว หนาว ผมว่าเพื่อนๆก็ต้องใช้วิธีแก้ร้อนด้วยวิธีนี้เลยเปิดแอร์เป็นไงครับเย็นชื่นใจสบาย โอ้ยอยู่สวรรค์ชัดๆ เฮ้ยทำไมแอร์ดับอ่ะ เฮ้ยไฟดับโอ๊ยทำไมมันสวยอย่างนั้นโอ๊ยพัดลมก็เปิดไม่ติดแอร์ก็เปิดไม่ได้ทีวีก็เปิดไม่ได้ทำไมมันสวยอย่างนี้โอ๊ยร้อนโอ๊ยไปหาวิธีอื่นก็ได้โอ๊ยแซงเลยโอ๊ยแซง ฮะร้อนๆแบบนี้ต้องกินไอติมอย่างผมอะแท่งเดียวไม่พอต้อง3แท่งกินครับร้อนร้อน โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ต้องวิธีนี้เลยแช่น้ำแข็งรับรองเย็นเจี๊ยบอยากรู้ไหมแช่ที่ไหนแช่ในอ่างจากุชี่ของผมนั่นเองอยากรู้ไหมว่ามันจะหรูหราขนาดไหนอยากรู้ตามมาเลยครับผมไม่เคยให้ใครดูมาเลยไหมมาดู นี่ไงอ่างจากุชี่ของผม นี่ น่าลงไปเล่นมากไปดูครับว่ามันจะเย็นไหมเอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยแค่เนี้ยมันยังจิ๊บจ้อยป้าจัดมา อะไร โอ้ โอ้เย็น เย็นโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้ โอ้ทำไมเราทำตามมันได้โอ้เย็น เย็น บ๊ายบาย เย็นเย็นเย็น วิธีคลายร้อนวิธีเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องทำกันล่ะครับนี่ไงอาบน้ำ เป็นไงวิธีเนี้ยใช้ได้เย็นเจี๊ยบสบาย ฟิน บ๊ายบาย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปวิธีแก้ร้อนถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe และใครที่ยังไม่กดก็กดให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกคนสนุกสนานสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ บ๊ายบาย รอแบบนี้ต้องวิธีนี้เลยครับไปดูเลย บ๊ายบาย
เรากินคนเดียวเลยอะสามอันละเอามาแบ่งป้ามั้งเด็
ไม่เอาช่วงนี้กำลังร้อนๆก็จบไปแล้วครับกับคลิปวิธีแก้ร้อนถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด subscribe และใครที่ยังไม่กดก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับถ้ากดแล้วแล้วก็ไปเจอกันเลยค่ะบ๊ายบาย
มันก็พูดไปแล้ว เนี่ย
ก็จบกันไป ใครยังไม่ได้กดก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอร้อง